อันนี้คือที่กินอาหารเช้านะ เรามากันเช้าไปหน่อย เดี๋ยวไปเดินสำรวจข้างนอกดีกว่า ไปเดินสำรวจชายหาดดีกว่า นี่คือ สวนโรงแรม เดี๋ยวเราค่อยมาสำรวจสวนนะ เดี๋ยวโบลองเดินไปดู ด้านข้างก่อนเป็นยังไง มิเตอร์ เตอร์ไปแล้ว นี่คือสระ แล้วเขามีข้างหลังอีกนะ เราอยู่ฝั่งนู้นเราไม่ได้อยู่ฝั่งนี้ จริงๆเราต้องอยู่บีชวิวต้องอยู่ฝั่งนี้ ทำไมเราได้ด้านข้างก็ไม่รู้สงสัยห้องมันจะเต็มมั้ง เราก็เลยได้ด้านข้าง ไปทะเลกันดีกว่า
Oh, I will.
ได้ก็ดาว โอ้ย เท้าจะเหยียบทรายแล้ว We supposed to live here, to stay here, but I think all full.
สระว่ายน้ำเขามีรอบเลยนะเขามีสองด้านนี่ด้านนี้ก็มี เดี๋ยวค่อยมาดูไปกินข้าวก่อน อันนี้น่าจะเป็นของเด็ก ดีกว่ามีอะไรบ้างเนี่ย มีไข่กับ มันฝรั่งนึกชื่ออยู่มันเรียกว่าอะไร แล้วก็ โอ้ อันนี้ก็มันฝรั่งเมื่อกี้มันฝรั่งหมด อันนี้ขนมปัง French toast French toast นี่ไส้กรอกกับเบคอนนะคะ bacon and hot dog อันนี้ ขนมปังกับมันฝรั่งเหมือนเดิม อันนี้ก็มีอันนี้น่าจะเป็นช็อกโกแลตน้ำหวานน้ำแครนเบอรี่มั้งน้ำเปล่าแล้วก็น้ำชานม ผลไม้นะคะ น่ากินอ่ะ แล้วก็มี ขนมปัง แล้วก็มีตรงนี้เขาจะทำอะไรก็ไม่รู้ น่าอร่อยอยู่นะ น่าจะเป็น ไข่ ออมเล็ต Get the picture.
นี่นะคะโบก็นั่งอยู่ริมทะเลแล้วนะคะ จะมา ให้ดูกระเป๋ากันน้ำนี่ ซื้อไว้ตั้งแต่ โอ้ย4 ปี 3 ปีแล้วมั้ง ตอนนั้นกลับไปไทยไงแล้วก็ไปเที่ยวพามิเตอร์ไปเที่ยวภูเก็ตก็เลยต้องซื้อมันเป็นกระเป๋ากันน้ำซื้อไว้2 ใบนะ ใช้ได้ดีมีประโยชน์โบก็จะสะพายเวลาโบลงน้ำไงเพราะว่า ไม่อยากเอาของวางทิ้งไว้ไง พวกกระเป๋าตังค์ไอ้ตังหายไม่เท่าไหร่อ่ะบัตรประจำตัวไงพวก green card พวก ใบขับขี่เงี้ย มันยุ่งมิเตอร์ลงทะเลไปแล้ว นู่น เห็นไกลๆนู่นแหละ เมื่อกี้ลงมาตอนเช้าไม่รู้ว่าอาการอะไรอ้วกก็เลยขึ้นไปห้องแป๊บหนึ่งทีนี้ดีแล้วเลยชวนบดลงมา ทะเลกันดีกว่าเนอะลงน้ำกัน วันนี้บดใส่ ไม่ได้ใส่กางเกงแบบชุดว่ายน้ำนะใส่กางเกงขาสั้นดีกว่า ไปเลยไปเลย กาดเขากางร่มเพราะว่าเขาเคลียร์พื้นที่ตรงนั้นเผื่อว่าถ้ามันมีฉุกเฉิน จะได้ใช้พื้นที่ โอ้ยโอ้ยเย็น โอ้ยน้ำเย็นอ่ะ เจอกันอ้าย โอ้ยน้ำมาเย็นแล้ว เราเดินไปหาไม่เจอกันนะ โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยเอาหลังสู้ดีกว่าเอาหน้าสู้ไม่ไหว เอาหน้าสู้ไม่ไหวเลยอะคลื่นมันแรง คลื่นมันแรงมาก แต่ wait for me โอ้ย อุ้ยหมวกไปแล้ว ไปเก็บหมวกกันหมวกปลิวลืมเลย ลืมมาใส่หมวกไว้เดี๋ยวเอาหมวกไปเก็บก่อนดีกว่า แรงมาก ต้องเอาหลังสู้หน้าสู้ไม่ไหว มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ เจ็บขึ้นโอ้ย โอ้ยวิเจอจะไปไหนเนี่ยวิเจอชอบไปไกลอ่ะ โอ้ยแรงแรงแรงโอ้ my gosh อีกลูกหนึ่งอีกลูกหนึ่งอีกลูกหนึ่ง โอ้ my gosh ว้า ท่วมหน้าเลยอ่ะ โอ้ยน้ำท่วมหน้าเข้ม มาแล้วค่ะข้างหลัง โอ้ย โอ้ยโอ้ยไม่เหลือ โอ้แม่ เฮ้ย another one small one โอ้ย โอ้แมน โอ้ย ตอนนี้สองคนอยู่ที่กลางทะเล สู้กับคลื่นอยู่นะคะมาอีกแล้ว เพราะว่าไม่ไหวแล้วพอเข้าแล้วปล่อยเขาสู้คนเดียวพอ โอ้ย เพิ่งกลับมาจากทะเล คลื่นแรงมากๆเลยขอบอก เล่นซะจน ผมไม่ใช่ผมเดียวหมวกหลุดไม่รู้เรื่องกระจุยกระจาย นี่เห็นไหม อยู่บนชั้นที่17นะ บนโรงแรมนี้น่าจะมีเดี๋ยวก่อนนะเพราะจำไม่ได้ละ22 23 24ชั้นจำไม่ได้แล้ววะ เฮ้ยนี่มองข้างไปข้างหลัง มันเห็นไม่ชัดทะเลเห็นไหม ถ้าเกิดว่าจริงๆแล้วเราจองห้องให้เห็นทะเลนะ แต่ว่าคาดว่าน่าจะ เต็มคนจองกันล้นหลาม ก็เลยไม่ได้ ก็อย่างที่เห็นในวิดีโอก่อนหน้านะ ถ้าเกิดได้ห้องที่ระเบียงมันหันหาทะเลเลยก็ดีอ่ะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเรามา เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วออกไปข้างนอก พาไปเที่ยวข้างนอกกันนะคะ เปียกหมดเลย ไปแล้วเช้านี้